I've been thinking, just me against the world. Now I'm running caught up in this world, trying to get trying to burn. Stuck into a pearl. Show the post like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em. Done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. And around it now they say I'm on. I can finally say I'm up now.
สวัสดีครับ ผมพลฉัตรทับแสงนะครับ ชื่อเล่นชื่อออฟนะครับ หรือที่เรียกกันว่าออฟวีโปครับ อู่ของผมก็คือช็อปอ๊อฟวีโปรนะครับ ตั้งอยู่ซอยเทพรักษ์ 80 นะครับ แยก 6 เส้นเทพรักษ์เลยครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลสินแพทย์ หรือลงจากทางด่วนมาเนี่ย ไม่เกินโลหนึ่งครับ
I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up
รถที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เป็น Civic 3 ประตูนะครับ ปี 94 เครื่องแคมเดียว D15B VTEC Modify จากทางอู่ 100% เลยครับ มาดูว่าผมทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับ คือรถคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่อง D15B VTEC เรียบร้อยละ ผมก็เลยทำการเซตโบ โจทย์ของผมก็คือเป็นเครื่องเดิมผูกโบไปแล้วเนี่ยเครื่องมันไม่พังอย่างที่หลายๆคนกลัว เทอร์โบที่ผมใช้ก็เป็นเทอร์โบ T67 นะครับ เทอร์โบตัวนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับ จะมีแต่น้ำมันเครื่องนะครับ อย่างเดียวเลยครับ เทอร์โบเนี่ยผมดูดอากาศสดนะครับ แต่ว่าผมกันหินกันสะเก็ดอะไรต่างๆเนี่ยฮะ ก็คือใช้ตะแกรงปิดไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทอร์โบเล็กก็ขับสนุกนะครับ แต่ว่าผมต้องการให้มันมีความแบบอลังการดูแล้วมันว้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วน wastegate ที่ผมใช้ก็คือเป็น wastegate ของงานเหรียญชัยนะครับ แล้วผมก็ต่อท่อคู่ออกมาพร้อมท่อเสียนะครับ ยิงออกฝาโปร่งเลยครับ เขาเทอร์โบที่ใช้นะครับ วัสดุเป็นเหล็กงานทั่วไปนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นเขาหงายนะครับ เขาหงายเทอร์โบจะอยู่ข้างบน ถ้าเขาคว่ำเทอร์โบจะอยู่ข้างล่างครับ อินเตอร์ระวางโชว์หน้ารถเลยนะครับ มีการออกแบบกันชนหน้าใหม่นะครับ จากร้านฟูลเลสผมว่ามันรับกันดีนะครับ ชุดท่ออินเตอร์เราไล่ตั้งแต่ขนาด 3 นิ้วนะครับ ลงมาเป็น 2.5 นิ้วนะครับ ทั้งเส้นเลยครับ มีตรงนี้ที่เราทำให้มันใหญ่เพราะว่าเราต้องการให้มันดูมีมิติแล้วก็สวยงามอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นผลงานของร้านเพชรเทเดอร์เทอร์โบนะครับ ผมก็ใช้ชุดคอยดีทรงสกังนะครับ รับกับรางหัวฉีด AEM นะครับ แล้วก็หัวฉีดที่ใช้สำหรับรถคันนี้เนี่ยเป็นหัวฉีด Denso นะครับ 560 ซีซี ส่วนฝาวาล์วเนี่ยทำสีใหม่เป็นสีย่นนะครับ มีการเจาะรูระบายไอนะครับ ตัวเดิมเนี่ยจะมีแค่รูเดียว แต่เราเจาะเพิ่มเป็น 3 รูนะครับ เพราะว่าผมต้องการระบายแรงดันในเครื่องยนต์นะครับ ในขณะที่เรา boost รอบสูง อย่างน้อยเนี่ยเครื่องยนต์เราก็จะปลอดภัยครับผม
Going up now, Up now and I ain't never
เฟืองแคมที่ผมใช้ก็เป็นเฟืองของ Work นะครับ มันสามารถปรับตั้งได้ มันจะไม่เหมือนของเดิมนะครับ เครื่องที่ทำการ modify เนี่ยครับต้องใส่เลยครับ ชุดคลัตช์เรานะครับ ก็จะเป็นคลัตช์ทองแดงเพิ่มจำนวนก้อนเป็น 12 ก้อน หวี 2 ชั้นครับ ใช้เป็นของไทยนะครับ แบรนด์ ANC ครับผมสำหรับรถเทอร์โบเนี่ยควรมีครับคลัตช์ทองแดงคลัตช์เดิมเอาไม่อยู่แน่นอนครับหม้อน้ำที่ผมใช้นะครับ เป็นหม้อน้ำที่ใหญ่กว่าของ standard นะครับ มีช่องเพิ่มขึ้น 1 ช่องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 3 ช่อง เพราะนั้นเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีครับ บวกกับพัดลม 11 ใบ 7 ใบนะครับ แล้วเป็นโครมีเนียม มันก็จะช่วยดูดความร้อนจากหม้อน้ำออกไปได้เร็วครับ
Mine's on, I can't turn it off. Late nights and I'm turning up. Hate life and I learned to love. Down and out now, I'm way above. I always knew I had it. Now I'm living out my dreams. Treat that money like an
มาดูที่ช่วงล่างบ้างนะครับ ปีกนกแต่งนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม ยี่ห้อฟังก์ชัน 7 ครับ โช้คที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นโช้ค Cusco Zero 2E นะครับ ปรับหนืด 5 ระดับ แต่ว่ามีเดือยยื่นขึ้นมานะครับ ที่หัวโช้ค มันสามารถเอาไว้ใส่ชุดปรับไฟฟ้าได้ครับ ส่วนความสูงที่ผมเซตนะครับ ผมจะวัดจากขอบล้อแม็กด้านล่างขึ้นมาถึงซุ้ม body รถนะครับ ด้านหน้า 49 เซนครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย 50 เซนครับ วันนี้เอาล้อตัวใหม่ของ Lenso มาทดสอบนะครับ เป็นล้อ 90C ขอบ 15 หน้ากว้าง 7 นิ้วครับ Offset 33 เป็นล้อก้านฟิน ก้านเกาะขอบนะครับ 4 รูร้อยครับผม สีที่เอามาใส่วันนี้นะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิก ล้อตัวนี้เป็นล้อที่เบาอีกตัวหนึ่งของ Lenso เลยนะครับ มองจากด้านข้างเนี่ย ก้านจะดูเล็กเรียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นสันหนานะครับ ผมว่ามันรับแรงกระแทกได้ดีครับ รับด้วยยาง Hero R111 195 50 ขอบ 15 พอใส่ด้วยกันแล้วเนี่ย อุ้มๆที่แก้มนะครับ แล้วก็ body เนี่ยมันอมซุ้มเข้าไป เวลาขับเนี่ยผมว่ารถมันดูสวยงามอะครับ ล้อและยางชุดนี้พออยู่กับรถผมแล้ว ผมรู้สึกว่ารถดูดุดันนะครับ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกหรูหรา เนื่องจากว่าก้านมันเกาะขอบเนี่ยครับ
Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em. Done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say
คราวนี้มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ภายในนะครับรื้อหมดทุกอย่างเลยครับ ปล่อยให้มันโล่งครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเบาะทรง Recaro นะครับ ไซส์จะใหญ่หน่อยเป็น XL ครับ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยเป็นเบาะงานบ้านเราไซส์เล็กหน่อยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยโมโม่นะครับ คอพวงมาลัยนะครับ เป็นคอยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ 1 นิ้วนะครับ เพื่อให้กระชับ แล้วก็อยู่ในระยะที่เราต้องการนะครับ หัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์ทรง Type R นะครับ แล้วก็เป็นถุงเกียร์ดำด้ายแดง มาถึงชิ้นสำคัญนะครับ ก็คือเกจวัด boost นะครับ เป็นวัด boost สไตล์ 90 นะครับ ไฟเป็นไฟ G-Shock รถคันนี้นะครับ ควบคุมด้วยกล่อง ECU เดิมของโรงงานนะครับ แต่เป็นสเปค P08 นะครับทำการจูน ROM นะครับผม แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ เคยขึ้น dyno นะครับ ล่าสุดเลยเนี่ย เราใช้ boost แค่ 0.6 นะครับ แรงม้าที่ได้ในน้ำมัน E85 นะครับ 230 ม้าครับ แรงบิด 25 ครับ ขึ้นที่ Dyno Red Spec นะครับ พี่เบิร์ดวีโปรเป็นคนจูนนะครับ
Trust on plenty that's wrong. Old me's dead and that's gone. Thank God I'm headstrong. I don't wanna wake up with a doubt that I show 'em everything I'm now. I ain't never going out. I ain't never did it for no clout. Now
หางหลังนะครับ ก็เป็นหางหลัง custom ขึ้นมานะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม ช่วยในเรื่อง aerodynamic ครับ เวลาเราขับเร็วอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีลมกดท้ายครับทำให้เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ครับ ขาจับสปอยเลอร์นะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมครับ ก็ยึดที่ตำแหน่งก้านปัดน้ำฝนเดิม แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ล้อที่มีแบรนด์นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้เรื่องความปลอดภัยนะครับ มาตรฐานการควบคุมหลาย ๆ อย่างนะครับ ยังไงชีวิตเราก็สำคัญครับ ความสวยก็สำคัญเช่นกันนะครับ ลองดูนะครับผม ฝากล้อ Lenso ด้วยครับ ก็สุดท้ายนะครับ ฝากอู่ช็อปออฟวีโปรไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ Honda นะครับ หรือข้อสงสัยอะไรที่ผมพอจะช่วยคลี่คลายให้ได้นะครับ เข้ามาคุยกันเลยฮะไม่ต้องซีเรียสหรืออะไรเลยครับ ผมใจดี